ซ้ายรับซ้าย
โอเค
ตอนนี้เลย
เดียวกับพี่อ้ำรับซ้ายเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยิงไอ้ตัวไกลเองผมมีคูณแปด โอเคนะ
ระวังเนินเนิน เนินข้างหน้าพี่
ไม่มาแล้ว กูถอยกลับ กูถอย กูถอย
โอ๊ย
กูถอย กูถอย
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวไกลตัวไกลตัวไกลยิงตัวไกลยิงตัวไกลยิง
กูถอยกูถอย กูถอย
ถอยก่อนถอยก่อนตัวไกลยิงผม
ตัวไกลก็ยิง
อืมตัวไกลยิงพี่
โคตรแม่นเลยตัวไกล
อืม
ดาวป่ะตัวนั้นอ่ะ
ไม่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 เดี๋ยวเตรียมเข้าขอปั๊มย้ำกระปุกหนึ่ง
เดินเลาะตรงนี้ไปดีกว่า
กูเห็นอีกตัวหนึ่งละ
เดินเดินเดินล้อหมอกริมซ้ายไปเลย
เดี๋ยวสโมกปิดขวาให้อีกลูก
วงมาละ
เออ
ผมวิ่งสโมกอยู่
ใกล้ใกล้ผมมากๆน่าจะลงไปเจอเลยเนี่ย
เจอแล้วหนึ่ง
สวย
สองตัวสองตัว มันยังไม่เห็น
ผมยิงกระทะพี่อ้ำไปสี่เมตรเมื่อกี้
ต้องหมอกสอง
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งไหนวะ เหลือตัวหนึ่งอะ อ๋อนู่นเห็นไรละ
เฮ้ยวงใกล้
เฮ้ยมีอีกเหรอเฮ้ยเฮ้ยไม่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 อยู่ใกล้เลย
ไกลไกลพี่ แตกแตกแตก
โอเค เอาไอ้เหี้ยสามสามหนึ่งแม่
โอเคเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวตัวไกลไกลน่าจะไกลนู้นเฮ้ยมันยิงผมมันยิงผม
หาไม่เจอ
โน้น
ไม่เห็นเหมือนกันพี่แต่ผมจะแตกละ โอเคขอ ไหนวะ
ตรงนี้เลย
ตรงนั้นเหรอ เดี๋ยวจัดให้เลย
เดี๋ยวสเปรย์คุณ
มันยิงกูเหรอ
อย่าให้อย่าให้ต้องสเปรย์คุณ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่โดน
มันอยู่ในมันอยู่ในไอ้นี่วะพี่เนินปะอยู่หลังเนินปะ
เรารอเรารอเลยพี่
รอดีกว่าเรารอดีกว่า
อุ้ย
อืม
เฮ้ยเอดับว่ะ
มันยิงผมได้
เดียวอยู่ตรงไหนใครชุบได้บ้างพี่อ้ำชุบได้บ้างผมผมสโมกให้
เฮ้ยพี่มันยิงผมได้ไงวะ ผมต้องย้ายหลังหินพี่อ้ำนะ
มองให้อยู่มองให้อยู่มองให้ละมองให้ละ
ไม่ได้ว่ะ
ผมพาไปก็
วิ่งไปกูแตก
มุมผมผมก็วิ่งขึ้นไปไม่ได้เหมือนกันพี่ เดี๋ยวคานลงมาได้ปะล่ะหรือคานไปหาพี่อ้ำก็ได้เดี๋ยวพี่สมมติ
<laughs> คันหากูโอ้โหไอสัตว์
คานหาใครก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ออกออกไปแตก
มันซ้ำแล้ววะ
ออกไปมันแตกออกไปแตกเลยไม่ได้
เห็นละเห็นละ เห็นละเห็นละ
พี่หัวโผล่
จริง
โตหัวโผล่ หัวโผล่
มันต้องวิ่งเข้าวงพี่มันต้องวิ่งเข้าวง
โตหัวโผล่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่เห็นมาแล้วพี่เห็นมาแล้ว
ไอสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเจ็บมากมันเจ็บมาก
เฮ้ยเดี๋ยว
หัวพี่โจอะพี่โจ แอดดอป
แป๊บนึงมันไม่ตายได้ยังไง
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
หลังต้นไม้เห็นละ เจาะทางไหนอะ เจาะทางไหนอะ
พี่อ้ำล็อกหวยก็ได้นะ
ไม่ได้ ไปไม่ได้เฮียกูแตก เออสวย
จบจบ
ไม่กูไปไม่ได้จริงๆมัน
ไปคูณหกอะ
มุมกูไม่ได้เลยเพราะกูโผล่ไปกูแตก
บอกแล้วคูณหกโนหนึ่ง
ไม่กูไปไม่ได้จริงๆเว้ยคือกูออกกูแตกอ่ะ
รู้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 
ผมมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นจบแล้ว